มา stream เกม FC mobile กันนะครับ ผมขอกล่าวกับผมขอบอกแล้วว่า อาจจะมีเสียงนะเพราะว่าทุกคนมันจะมีเสียงรบกวนฝั่งข้างๆว่าผมมีงานแต่งนะ ผมก็ขอโทษไว้นะที่นี้ไม่ก่อนเลยนะครับนะอ่าผมจะมา รีวิวทีมก่อนนะก่อนที่เราจะไปลงแข่งให้ดูเพราะผมไม่อยากให้คลิปนี้มันยาวมากนะ ผมบอกแล้วสองตัวไหนที่ผมซื้อก็จะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ผมซื้อนะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะผมไม่รู้ชื่ออะ มาทุกคน เดี๋ยวผมจะมาบอกเลยว่า ทีมผมมีตัวอะไรบ้างอย่างแรกเราจะเปิดประเดิมมาได้ จี เค อันนี้ได้ฟรีมาครับ ตั้งแต่ช่วงเปียฤดูหนาวแพ็คฤดูหนาวนะครับอ่ะ การพุ่งตัวครับร้อยสิบ การคุมตำแหน่งร้อยเก้าการรับบอลร้อยแปดการตอบสนองร้อยสิบสามการเตะเก้าสิบแปดสภาพร่างกายเก้าสิบเอ็ดนะคะทุกคนนะส่วนตัวนี้ก็ตอบโจทย์อยู่กับผู้เล่นที่ ไม่ได้เก่งมากนะครับก็พอใช้ได้อยู่ตัวนี้นะแต่ว่าถ้าเราจะไปลงในทีมชุดใหญ่แล้วก็ อย่างนะครับ ต่อไปอินเนสตาอันนี้เริ่มผมได้มาจากไหนทุกคนรู้ไหม ผมได้มาจากการเปิดแพ็คนี่แหละ แปดสิบถึงเก้าสิบเจ็ดซึ่งอินเนสตานี่มันเก้าสิบสี่ผมเปิดแพ็คได้ตอนนั้นผมงงมากเลยนะ ก็ไอ้พวกการยิงอะไรพวกเราไม่ต้องสนใจครับสนใจการตั้งรับ กับสภาพร่างกาย ซึ่งการตั้งรับของตัวนี้ร้อยห้านะครับแล้วก็สภาพร่างกายอีกร้อยสาม โอ้โห สมบัติแบบ คุณคุณสมบัติ การเตะบอลแรงสภาพร่างกายสปรินต์ช้า ความดุดัน แล้วก็ เล่นเพื่อทีมนะครับ ต่อไปเราจะไปตัวนี้ก็เอซีมิลานอดีตเอซีมิลานสองคนเลย นะครับแล้วนี่ตัวนี้ก็ ผมก็คือการตั้งรับร้อยห้าเหมือนเลยเป๊ะสภาพร่างกายเก้าสิบสองคุณสมบัติก็อันนี้เป็นการเดิน เน้น แท็ก น่าจะเป็นเน้นแบบกระเทากระแทกงานก็เล่นเพื่อทีมกันนะครับ ต่อไปเลยเราจะไม่เสียเวลา อาบีตัวนี้ก็ ศิษย์เก่าเอซีมิลานเหมือนเดิมครับ โอเคทุกคนดูได้นะการเลี้ยงบอลตัวนี้ แต่ความเร็วการเลี้ยงบอลตัวนี้เป็นจุดเด่นมากเลยครับเพราะว่า ฝีเท้าสำหรับกองหลังนะผมว่าตัวนี้เร็วมากนะครับ ตั้งแต่ผมเล่นมาเลยนะมันเป็นกองหลังที่วิ่งได้เร็วที่สุด นะ ต่อไปตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นตัวเอ่อเชฟชิงโก้ป่ะ ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยและขอเรียนมาที่นี้นะครับ คุณสมบัติเขาคือ มีความแบบ ครบเครื่องครบเครื่องมันแบบมากกว่ากองหลังนะครับทุกคนนะ ความเร็วหนึ่งร้อยหนึ่งครับการยิงก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับนี่กองหลังนะไม่ใช่เน้นยิงอยู่แล้ว แล้วปาส่งบอลก็เป็นหนึ่งร้อยการเลี้ยงบอลเก้าสิบเจ็ด การตั้งรับร้อยเจ็ดและสภาพร่างกายแปดสิบสองตัวนี้ถูกๆครับเล็กส้มสองล้านสามล้าน ถูกตัวนั้นที่ผมซื้อนะอันนี้ก็ต่อไปเป็น เบลลิงแฮมช่วงนี้ฮอตมาก ฮอตแบบฮอตมากๆเลยนะครับทุกคนนะ นะ คืออย่างแรกนะเรามาดูเลยอะ ความเร็วก็ถือว่าไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับแต่พอ วิ่งได้อยู่นะแล้วการยิงก็แปดสิบเจ็ดนะครับ การส่งบอลตัวนี้ถือว่าดีมากนะครับ ร้อยห้าเลยนะ การเลี้ยงบอลเก้าสิบเก้าก็ การตั้งรับแปดสิบแปดก็ ใช้ได้ครับเพราะว่าเขาไม่ใช่แนวตั้งรับอยู่แล้ว เป็นแนวยิงแนวจ่ายนะแล้วก็ ภาพร่างกายแปดสิบสี่แล้ว นี่ครับก็คุณสมบัติก็เหนือชั้นนะครับ เพราะว่า เราต่อไปเป็นคิมเดอะบอยตัวนี้ก็แจกฟรีนะครับ แจกฟรีนะทุกคนดูรายละเอียดของมันนะครับ เออนี่ทุกคนดูนะ ตัวนี้เควินเดอะบอยมันจะเน้นพวกการส่งบอลนะเพราะเควินเดอะบอยถือว่าเป็นนักเตะน่าจะ top top one นะที่ส่งบอลได้ดีที่สุดนะครับ เลยทำเท้าซ้ายเท้าขวานะ มาฝีเท้าก็แปดสิบนะครับความเร็วก็คือแปดสิบก็คือฝีเท้านะครับ การยิงเก้าสิบห้า การส่งบอลร้อยแปดการเลี้ยงบอลเก้าสิบเจ็ด การตั้งรับหกสิบเก้านะครับก็เขาไม่ได้เน้นตั้งรับหมดเลยครับสภาพร่างกายที่สิบแปดนะ นี่อันนี้ก็เป็น คุณสมบัติเขาผมก็ยังไม่ได้เจาะลึกไปคุณสมบัติเพราะว่าคลิปนี้อาจจะยาวเกินไปนะครับผมก็ ไม่อยากให้มันยาวเกินไปนะ ต่อไปเราจะมา ดูโมโหซาตอนนี้ไม่ตีบวกนะ ส่วนตอนแรกผมจะมาตีบวกไอตัวนี้ไปมาคนนะ ตัวนี้ครับ ผมยังไม่ตีบวกนะเพราะว่าผมจะไปอัพแรงก่อนนะ นะครับเอาเรามาดูเลย นะครับฝีเท้าก็สิบเอ็ดก็พอวิ่งได้นะครับ แต่สมัยถึงวิ่งช้าคือตัว อาร์ บี ตอนนี้ผมก็ ไม่รู้นะครับอาจจะยังไม่ได้อัพก็ได้นะ การยิงแปดสิบเก้านะครับการส่งบอลแปดสิบสองนะการเลี้ยงบอลเก้าสิบแล้วก็การตั้งรับชอบร่างกายก็ไม่ได้มาก แต่สิ่งที่ผมไม่ได้ชอบกับตัวนี้เท่าไหร่ก็ไม่ชอบมาก็คือ นี่ครับคุณสมบัติเห็นแก่ตัวนะฮะ มันไม่ได้ดีนะครับการเห็นแก่ตัวเนาะจะมีมาก็มีบางร่างก็มีคุณสมบัติเห็นแก่ตัวนะครับ ต่อไปวินิซิอุสจูเนียร์ ช่วงนี้เขาก็ฮอต นะครับเป็น เด็กใหม่ไฟแรงแต่ตอนนี้ น่าจะไม่ค่อยน่าจะไม่ได้เด็กใหม่น่าน่าจะไม่ได้เด็กใหม่แล้วนะครับ แต่ก็ยังถือว่าเป็น top top อยู่นะ ความเร็วร้อยเก้าตัวนี้ถือว่าความเร็วแบบเร็วมากเลยนะความจริงก็เร็วนะครับวินิซิอุสจูเนียร์ แล้วก็การยิงเก้าสิบสามนะครับการส่งบอลเก้าสิบเอ็ด แล้วก็การเลี้ยงบอลอีก ร้อยสองนะครับนะ ก็ ร่างนี้ก็ เป็นการเล่นแบบปกติเลยนะก็ เลี้ยงเร็วเหนือชั้น ไฟก้อยโอ้ตัวนี้ไฟก้อยตอนแรกเชียวเขาปั่นโค้งนะ ต่อไปเป็นสกอร์หน้า ผมจะเลือกเป็นฮาแลนด์ก่อนนะผมจะติดโรนลโดไว้ตกท้ายนะ นะครับทุกคนนะ นะครับฮาแลนด์ ความเร็วเขาประมาณร้อยแปดนะครับ การยิงเขาร้อยสิบซึ่งโอ้โหยิงดีมากนะครับ การส่งบอลเจ็ดสิบสี่ถือว่าตัวนี้ไม่ค่อยส่งบอลเท่าไหร่แต่เราก็ไม่ได้เน้นอย่างนั้นครับเราจะมาเน้นเป็นการเลี้ยงบอลนะครับเออไม่ใช่อะไรพูดผิดครับเน้นการยิงนะ การเลี้ยงบอลเก้าสิบแปดครับการตั้งรับห้าสิบเนาะถือว่าไม่ใช่กองหลังนะ แล้วก็สภาพร่างกายอีกหนึ่งร้อยหนึ่งซึ่งตัวนี้ผมว่าเป็นตัวที่ครบเครื่องสำหรับกองหน้ามากเลยครับ คือคุณสมบัติก็ ไม่ได้มีอะไรดีมากครับแต่ก็ ว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใช้ได้นะครับ ฮาแลนด์ปัจจุบันก็โอ้ ร่างเก้าสิบเจ็ดนะครับ ที โอ ที วาย แล้วตัวต่อไปคริสเตียโนโรนัลโด ผมไม่รู้ว่าตัวนี้เขาแจกฟรีหรือเปล่านะแต่เหมือนเมื่อเช้าหรือเมื่อวานอ่ะผมเปิดได้มันแบบเข้ามาแล้วเขาแบบให้รับรางวัลนะ ผมชอบตอนรับรางวัลเพราะมันจะได้รู้ว่าเราจะได้นักเตะอะไรนะ ดูรายละเอียดเลยบางคนก็ไม่ใช้ผมใช้เพราะผมไม่อยากใช้เงินเยอะนะครับ ความเร็วของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสี่ขอโทษนะครับ แล้วก็ การยิงร้อยสองนะครับการส่งบอลเก้าสิบการเลี้ยงบอลเก้าสิบเจ็ดและสภาพร่างกายแปดสิบเจ็ดการตั้งรับสี่สิบเอ็ดนะครับตัวนี้ถือว่า เป็นตัวที่น่าจะตอบโจทย์กับผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ คือไปตลาดก็แพงเลย จะได้ฟรีมาแล้วก็สามารถเอาไปปั้นต่อได้นะ นะครับทุกคน ก็คุณสมบัติก็ดูตามนี้ครับ นะครับก็มีความเหนือชั้นเนาะ นะครับ มีลูกไกลด้วยเหรอ ผมเพิ่งรู้นะตอนแรกผมคิดว่าเขารู้ทันนะ สำหรับคลิปนี้ ผมว่าผมจะปิดเลยนะครับเพราะว่ามันจะดูนานเกินไปเนาะ คลิปนี้อ่ะก็มันอาจจะนานเกินไปนะแต่ผมว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปแยกอีกทีนะ ตอนที่เราจะมาถ่ายคลิปแยกอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมแค่แนะนำทีมเฉยๆนะผมไม่ได้มีอะไรมากมากนักนะครับ แต่ผมจะไปถ่ายคลิปเพราะว่ามันอาจจะนานเกินไปนะครับ ก่อนจบคลิปผมขอ ให้ทุกคนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการได้รู้ว่าถ้าผมลงคลิปตรงไหนกระดิ่งก็จะ ให้คุณได้รู้เลยนะครับและ คุณอย่าลืมกดติดตามผมเยอะๆเพราะว่าผมเนี่ยต้องการกดติดตามเนี่ยนะ อ่าผมขอโทษนะนะครับ คลิปนี้ผมขอจบไปก่อนนะครับเพราะว่า มันเริ่มนานเกินไปแล้วแล้วก็เสียงเพลงก็อาจจะทำให้ คนดูหนวกหูได้ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไป แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนะ